สองสาม สวัสดีครับวันนี้ก็ตามติดชีวิตของตากล้องมากนะครับ แล้วก็เขาก็จะไปจีบสาวรู้สึกไงกับตอนนี้บ้างครับ
ก็ เรื่อยๆอ่ะ
เชื่อกูไหม ไม่ได้ดูอ่ะกูว่า
แล้ว
ได้ดู
สวัสดีครับสวัสดีครับบอกวันนั้นเขาไปกินกับแม่เขาแล้วนะ บอกอร่อยดี กิน กับโค้ชเขาอะครับกับแม่ที่แบบ แม่ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาบอกว่าอร่อยดีแต่ว่า ไม่ถูกแปลไม่ถูก นั่นก็คือ โอซากาเกโร
เฮ้ยปากการ่วง
เฮ้ยปากการ่วงไม่รู้แล้ว
ผมก็ อะไรเดียผมก็คุยฝรั่งไปแล้วเนี้ย
กลับได้มึงกลับด้าน
กลับด้านเนี่ยครับ
เออกลับด้านครับ
ใช่ครับ ได้เลยครับ
ได้เลยครับขอเลยครับ
สบายเลยครับ จำเบอร์ไม่ได้ เอาเบอร์พี่มา เอาแล้วพี่ไม่มีแฟนแล้ว
เพิ่งเลิกเมื่อกี้โถไม่อยากไปขัดจังหวะดิ
089 482 ฮะ
ฮะ
2807
พาราพร
โอเคนะ
ไอ้ยขอเอ็มได้ไหมพี่เอ็ม
เอ็มด้วยเหรอ
แบมือแบมือแบมือ
พี่ชื่ออะไร
แบมือแบมือแบมือ แบมือ จดเลยพี่จดเลย
กระดาษตรงนี้ไอ้ควาย
เปิดอกดิเปิดอกดิเปิดอกดิ
พาราพร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ต้อง
เปิดโอ้
ต่อไม่มีอะไรกันขึ้น
เดี๋ยวกด
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเจ๊งแน่
ขอโทษ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ ตกเหรอ
ตกดังป๊อก ขอโทษ
เกิดอะไรโดนอะไรโดนพื้นโดนขามือเหรอ
โอ้พระเจ้าไอสัตว์กูเลือก
เฮ้ยมันจะพังไหม
โดนอะไรเมื่อกี้โดนอะไร
โดนพื้น
เฮ้ยมันชื่ออะไรวะ
ถาม
ไม่ตอบวะ
ไอ้มึงตอบกูหน่อยดิ
ยืนมานานเหนื่อยไหม
ไม่ตอบวะ เอออยู่มานานเนี่ยไหมเนี่ย
เลยไหมเนี่ย ไอ้มึงไหว้ตลอดเลยเหรอวะ
เออ รู้สึกไงบ้างเนี่ย
นี่ปากคนหรือตูด โคตรใหญ่เลย
อ๋อบอกรู้สึกไม่ดี มันพูดมันกระซิบกูมา
อ๋อเฮ้ยกูอยากได้ยินเสียงกระซิบบ้างวะ ไม่ได้พูดกับกูอ่ะ
หรอเฮ้ยมึงพูดกับมันดิ
เออ
ตบหวย
เฮ้ย
ไม่เข้าใจตบหวย
เฮ้ยตอบไปดิ
เฮ้ยมึงตอบกู เฮ้ยสัมกวนตีนนี่
ไม่ตอบเราอ่ะ
ผิดแล้วล่ะ โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องได้เลยมันฝรั่งไหมอ๋อ
โอ้ย เฮ้ย save ก่อน มึงชื่ออะไรวะ
กูชื่อยงยุ้ยว่ะ
ฮะ
ยงยุ้ยยงยุ้ย
ยงหี
นั่นแหละยงหยีนั่นแหละ
ยงหีเลยเหรอ
ได้แน่นอน
ทำไมชื่อ ยงหีอ่ะ
คนที่ตบหน้าไงจำไม่ได้เหรอ
โอ้ยอีดอกนั่นเหรอ
เออชื่อแล้วล่ะ
โอ้กูเกลียดมันมากเลยอ่ะมึงรู้วะ
เออรู้เหมือนกัน
กูอยากถีบหน้าเหมือนกันนะเว้ย
เฮ้ยอย่าทีมหน้ากูอย่าทีมหน้ากูขอโทษ
แต่คือว่ามันเป็นแบบ
แล้วมึงถือ ถือ
ใจเย็นใจเย็นเว้ยใจเย็นเว้ย
ผู้หญิงแบบ อ๋อเข้าใจเราก็เข้าใจนายอะนะ
ถือได้ถือได้ถือ
เอออารมณ์ชั่ววูบเว้ย
ใช่แต่ถ้ามันทำเราแต่ถ้ามันทำข้าพเจ้าอีกข้าพเจ้าก็ไม่ยอมนะ
เออ
และนายมาจากไหนเนี่ย
อ๋อมาจากเมือง ซิวลงซิวลง
นายรู้จักกาเหว่าเปล่า
โอ้โหรู้จักดิ
อุ้ยรู้จักด้วยเหรอ
เออ
ผมทำไมนายรู้จักอ่ะ
เราเก่ง
รู้จักเขาได้ไงอ่ะ
ก็เราเก่งไง
หรอ
เออ
เขามีชื่อเสียงในด้านอะไรมั่งอ่ะท่านรู้ไหม
ด้านลบด้านลบไม่มีเรื่องด้านดีเลย
หรอเขาเคยตุ๋ยเกนะท่านรู้ไหม
รู้ดิ
แรงด้วยนะ
แรงมาก
นั่นแหละ
นั่นแหละ
พอแล้ว
โอเคบ๊ายบาย
ถ่ายไงเติมมานั่งไง
ไปไหนวะ
ตีช้างนี่
มาอะไรของมึงวะ อะไรของมึงวะ
เอาปิ๊กให้มันดิ
บอส
ในมือของฉันนั้นมีดอกไม้ แต่ฉันไม่รู้จะไปให้ใคร เมื่อคือฉันไม่มีจุดหมายมันไม่มีเธออยู่บนนี้ ในมือของฉันนั้นมีความฝัน แต่ฉันจะฝันไปเพื่ออะไร ฝันก็ฝันไม่มีจุดหมายมันไม่มีเธออยู่บนนี้ บทเพลงรักยังคงร้องจากคนเหงาที่ยังหม่นมองคนที่อยากกลับมาเธอจะมาจับจองให้ฉันได้มีความสุขกับวันที่สวยงาม วันที่ฟ้า เป็นสดใส ความรัก ว่าสุดท้าย และเดินไปด้วยกันก็ขอให้เป็นจริง ทุกครั้งที่เปิดดู ละคร มีบางตอนที่ฉันเอง
ไม่อาจมี
ในละครมีผู้ชายดีๆ คงเป็นใครคนที่เธอนั้นใฝ่ฝัน แต่กลับมาสู่ชีวิตจริงไม่มีให้อิงอะไร
ฮะ
ใครๆก็มองเราไม่ดี งั้นผู้ชายดีๆคงมีแต่ในนิยาย งั้นผู้ชายอย่างฉันก็ต้องเจ็บใจไปทุกราย เพราะผู้ชายดีๆก็มีแต่ในนิยาย ฉันก็แค่ผู้ร้าย
แค่ผู้ร้ายถึงรักแค่ไหนคงต้องตาย
สุดท้ายเขาได้เธอไปครอง รักก็รักรักยังไงก็รักนะหน้าตาเป็นตัวกำหนดจะรักที่หมดยังไงกันวะอยากเกิดเป็นตัวพระแต่เขาไม่คิดให้เป็นตัวร้ายใครจะรู้ว่าทศกัณฐ์รักนางสีดามากกว่าเท่าไรถึงร้ายก็รักจริงไม่ใช่สลิงไม่ใช่สตันไม่ใช่กับลิโป้นะเอกต้องโฆษณาสำคัญ อกหักมาที่ไม่
ไม่ลองอ่ะ
จะเปิดสักชิงนางก็คงต้องแพ้ไปจะมองทางซ้ายจะมองทางขวาโอ้มันก็โกงนี่หว่ามึงถือดอกไม้ไว้หน่วยไว้ทองเขาหาว่าโจรป่าโรมรันพันโตความรักของกูใช่ไหมคิดคิดเขียนเขียนกันไปเดี๋ยวกูเล่นไม่ทัน ไปไหนสงครามยังไม่จบกูยังต้องรบอีกครั้งมึงคิดว่ามึงรักเธอเท่าไรกูมากกว่าพันครั้งจะยอมตายพลีกายเพื่อให้ละครขายดีเกิดชาติหน้าฉันใด ผู้ชายที่คงมีแต่ใน นิยาย ฉันผู้ชายอย่างฉันก็ต้องเจ็บใจไปทุกราย เพราะผู้ชายดีๆคงมีแต่ในนิยาย ฉันก็แค่ผู้ร้ายที่รักแค่ไหนก็ต้องตาย
ถ่ายดิ
สุดท้ายก็ได้เธอไปครอง
จบเนี่ย
หนึ่ง
สองสาม
เธอ ทิ้งไปทำไมฉันดีกับเธอจะตายฉันก็ลุกโซ ไฟ หากวันนี้คงต้องกลับบ้านไปร้องไห้ Oh cry baby เออโชคจะทิ้งไป เพื่อนก็บอกเพื่อนก็เตือนแต่เธอไม่ค่อยสนใจก็บอกกันมาว่าเธอนั้นคนละใจจะไม่ขอแก้แค้นแต่ขอทิ้งเธอเอาไว้ให้ตกน้ำตกรถตกเรือตกท่าน้ำตกเครื่องบินตกรถตกตู้ตกตู้ตกสอบสอบตกให้คางคกกัดให้งูรัดให้โดนพัดลมบาดมือบาดนิ้วบาดแขนบาดขา
รักเมียนะ
สิวขึ้นหน้าฝ้าขึ้นหลังลามขึ้นคอยังไม่พอขอให้อกหักไม่พบรัก ทุกชาติ ทุกชาติไป
รักเมียเว้ย
เดี๋ยวเพิ่งขึ้นโทนก่อนขึ้นโทนก่อน
รักเมียชื่ออะไรวะ
โอ้มันว่าต่อเนื่องไม่ได้เพราะมันไม่ค่อย
เอาเพลงอื่นดิเอาเพลงร้องได้
feel เฮ้ยพูดในใจเหรอพูดในใจขอพูดในใจเพลงหนึ่ง
ใครร้องได้
ผมขอร้องไอ้สัตว์
รักเมีย
ไม่คิดร้อง featuring พี่อิงไง
รักเมียรักเมีย
สุดยอดอะ
เมียร้องไงวะ
โอ้ถ้ามีกีตาร์อีกตัวนะ
มุมนี้แม่งโคตรสวยอะไอสัตว์
โคตรชิลอ่ะเหมือนที่เรา
ร้องนะ
เอาพูดในใจเลยพูดในใจเลย
เล่นกันนะ
มุมนี้โคตรสวยมึงดูดิ
เฮ้ยเออ
จ้า
เออเมื่อกี้กูถ่ายตรงนี้
ฉันมักจะทำมาเป็นประจำไอ้สัตว์เอ้ย
เป็น feel เว้ย ถ่ายนี่แหละ
นี่บังกูทำไม
เดี๋ยวค่อยเอาใหม่ค่อยเอาใหม่
อะไรวะ
ฉันมักจะทำว่าเธอเป็น
เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ฉันมักจะทำว่าเป็นประจำว่าเธอนั้นรักฉันไหม
โอ้โห
บอกว่ารักว่าเธอนั้นรักแค่ไหน
โคตรชิลอ่ะ
เธอฟ้าหรือมหาสมุทรรักที่พื้นดินและพื้นน้ำรักฉัน
เยี่ยว
มาก
เยี่ยว
ปั๊ม
นานที่อยาก
ประดาน้ำ
เยี่ย
ที่จะอธิบายมันจะทำให้ฉันเป็นวันสุดท้าย
มึงอะไรแต่ต้องบังกล้องเลย
ชีวิตฉันมีเพื่อใครฉันรอ ไม่ใช่เพื่อใครในยามที่อยากทำอยากยินซ้ำๆลาเธอหายไปจะอยู่กับใจช้ำๆฉันมองตาทุกทางเธอฉันรอฟังจะอยู่ไหมถึงห้ามาอยู่
คืออะไร
Number one lady ฉันไม่มีใคร
ไม่มันคืออะไรตอนแรก คลิปขึ้นโทน
แค่ที่เธอ
เสียเป็นรถ
ไม่นานแค่ไหนฉันรักเธอตลอดไปบอกรักจะว่ามันก็ยังไม่พออยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like never heard that before
ยอดแห้ง เจ็บนิ้วไว้
อยากได้ยินทุกวันอยากได้ยินเธอบอกรักฉัน
เจ็บข้อนิ้วตัวเอง
บอกรักจะว่ามันก็ยังไม่พออยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like never heard that before อยากได้ยินทุกวันอยากได้ยินว่าจะบอกรักฉันได้ไหมเธอ
ต่ออะไรดีวะ
พูดในใจ
ประดาน้ำเลยต๊อบประดาน้ำเลย
นักประดาน้ำนักประดาน้ำ สัตว์แม่งงอมพูดในใจนักประดาน้ำเลย
โยนทิ้งเลย
ได้ป่ะ
กลัวไม่เป็น
เฮ้ยนักประดาน้ำได้
ปาดปาบเนปาดปา ลาลา กีบหลังมือแนบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอคงสบายหยุดฟังก่อนอาจจะเดาไม่ได้มันคงเป็นสะพายที่ฉันนั้นได้ให้เธอ อยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกลอยู่ใกล้ๆกัน ง่ายปากการังสีสันสดใส
เฮียจัน
ลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้
จันสดมาทำอะไร
ไม่รู้มาแล้วไออาร์ต
ทะเล เวลามีเธอด้วย เกินกว่า
เหยียบไอ้เนี่ยมันต้องมีคนเหยียบ
ยายได้ แล้วเธอคนดีก็รู้อย่างนี้ สิ่งที่มาจากคำว่าต้องการปาปดาดา ปาปดาดาดาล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 าฉันจะพาเธอไป ช่วยดูดำดูลึกลึกลงไป ลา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 ฉันจะพาเธอไป
ฮัลโหลแมน
ช่วยดูดำดูลึกลึกลงไปนาฬิกาของเธอ
อยู่ฟิล ลังรอรถอยู่
ดูน้ำหรือเปล่า
อ้าวโห
ก่อนจะเก็บกระเป๋าฉันเขียนในแมวเธอนาน
ไปทางไหน
บอกขอแรง
ไปทางไหนอ่ะ
อาจนานเท่าไร คงต้องเว้นเอาไว้เพราะฉันไปยาวนาน
อีฟิล
หากใครบีมีตามอยากให้ชิวๆไปอาจไม่มีอะไรที่สำคัญมาก
ไปบ้านไม่ดีกว่าไปทำไม ไปบ้านอะไรก็ได้
หากแต่ดาวตัวนั้นในมือของฉันลาที่เราชวนกัน
ไปบ้านอะไรก็ได้ ไปไง
น้ำทะเล
ไปไงกลับบ้านเลยดีกว่า
เวลามีเธอด้วย
นั่งรถไม่เป็น
เกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดีโปรดรู้อย่างนี้
ไปที่ไหน นั่ง ไม่เป็นไรกลับบ้านเลยก็ได้กลับบ้านเลยก็ได้
สิ่งที่มากับคำว่าต้องการปาปดาดา ปาปดาดาดาลาลาลาฉันจะพาเธอไป
แม่งตรงตังไปไหนวะ
ช่วยดูดำดูลึกลึกลงไป
ในงู ในงูตรงไหนรังสิต
ลาลาลา
ไปไม่เป็น
ฉันจะพาเธอไป
เลยไม่ไปกลับบ้านเนี่ยขี้เกียจไป
ช่วยดูดำดูลึกลึกลงไป
เลยครับ
โอน
จะไปถ่ายถ่ายแล้วเหรอ ครับ
เรื่อยๆเรื่อย
ดังๆแน่นอนนะเยอะ
มีเวลาสัก
2-3 นาทีไหมถ้าเธอไม่ยุ่งอะไร
ไปสายันหน่อยสายัน
ขอฉันคุยด้วยสองสาม
สายันสายันเห็นฟิวเจอร์เห็นฟิวเจอร์
มีเรื่องค้างใจมากมายอยู่เป็นล้านคำย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นๆแค่ที่มันสำคัญจริงๆกรุณาฟังฉันให้จบจบจบ แล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาขอให้เราขบวนได้ ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่ง หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอที่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมีใครเพียงต้องการให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครให้เธอคนเดียวที่ใจฉันเห็นว่าใช่แต่ยังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย จะคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ
ต่อด้วยอะไรดีวะ
โอ้ยเหี้ย
ต่อได้อะไรวะ body เลย body เลย body ได้ไหม
ไม่ได้พอดีไหม
เพลงรักได้ไหม
เต็มเลย
อีกรอบอีกรอบ